สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ของชาวราศีกุมภ์นะคะหรือว่าชาวลัคนากุมภ์ก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ ขออภัยที่เดือนนี้มาช้านิดนึงนะ <laughs> แต่ก็มาแล้วนะคะเดือนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะคะจากปกติอาจารย์เคยเรียงแบบเป็นวงกลมเนาะ12ภพ12เรือนนะคะเดือนนี้จะลงลึกทีละเรื่องนะคะทายน้อยแต่ลึกขึ้นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีกุมภ์คะพลังงานของคุณเดือนนี้เป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยนะคะ The Empress นะคะ7ไม้เท้านะคะแล้วก็ Queen of Cups นะคะเดือนนี้นะคะจิตใจคุณนี่มันช่างอ่อนไหวใจบางเหลือเกินนะคะการงานต่างๆหรือภาระต่างๆเนี่ยมันก็มักจะสุมลุมเข้ามาพร้อมๆกันนะคะจนบางทีคุณตั้งรับไม่ค่อยถูกนะคะแต่ทีนี้เนี่ย ใดๆก็ตามทีนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรใดๆก็ตามความใจเย็นความน่ารักความใจดีความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณน่ะจะทำให้คุณน่ะผ่านทุกอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะช่วงกลางเดือนนะระหว่างวันที่11ถึงวันที่20อ่ะพยายามอึดๆเข้าไว้หน่อยนะคะคุณมีโอกาสที่อาจจะโดนคนอื่นนะคะใส่ร้ายป้ายสีหรือบางทีเข้าใจเราผิดๆนะคะหาว่าเราเป็นต้นเหตุของการเรื่องยุ่งยากอันนู้นอันนั้นอันนี้ขึ้นมาได้นะคะส่วนช่วงต้นเดือนกับช่วงปลายเดือนเนี่ยนะคะ1-10 กับ 20-30 อ่ะบรรยากาศตัวคุณหรือพลังงานตัวคุณค่อนข้างโอเคนะคะอย่าขี้น้อยใจบ่อยนักเดือนนี้นะคะดูเหมือนว่าคุณใจบางมากๆนะคะ ประมาณนี้สำหรับพลังงานประจำเดือนนี้นะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของการงานเลยนะคะการงานคุณเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะชาวกุมภ์ การงานคุณนะคะ King of Cups นะคะ Five of Pentacles นะคะแล้วก็ Five of Wands นะคะการงานคุณช่วงต้นเดือนยังโอเคอยู่นะคะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีปัญหาติดปัญหาอะไรใดๆก็เขาก็จะมาให้ความช่วยเหลือนะคะหรือให้คำแนะนำอะไรดีๆกับคุณนะคะมีโอกาสเรื่องของตำแหน่งงานอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะเป็นลักษณะของงานเหมือนแบบงานที่ปรึกษานะคะหรืองานเบื้องหลังอะไรบางอย่างนะคะหรือเป็นงานที่แบบตำแหน่งเกี่ยวกับเป็นคณะกรรมการอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาด้วยนะในช่วงต้นเดือนนะคะช่วงกลางเดือนระหว่างวันที่10ถึงวันที่20นะคะบรรยากาศด้านการงานนะมันจะไม่ค่อยดีนักนะคะก็คือดูสืบเนื่องมาตั้งแต่ไพ่พลังงานเมื่อครู่นี้เลยนะคะตัวคุณจะรู้สึกว่าเหมือนคุณทำงานแล้วเหมือนทำฟรีอะนะคะเหมือนทำแล้วไม่ได้ผลงานหรือทำแล้วไม่ได้ตังค์ทำแล้วแบบทำไมมันเป็นแบบเขาบอกเขาจะให้ OT เราแต่ทำไมมันกลายเป็น O ฟรีวะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ การลงทุนเอาไว้ด้วยใครเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือว่าใครที่เป็นฟรีแลนซ์หรืออะไรใดๆนะคะทำสัญญาให้รัดกุมนะคะลอง forecast เรื่องของแบบดูตลาดให้ดีๆหน่อยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าคุณสต็อกของเอาไว้เยอะแยะแล้วปล่อยออกไปไม่ได้นะคะสุดท้ายก็ต้องมาเลหลังแล้วแบบแทบไม่เหลือกำไรอันนี้ต้องระวังให้ดีในช่วงกลางเดือนนะคะปลายปลายเดือนห้าไม้เท้านะคะให้เรามาระวังเกี่ยวกับเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งต่างๆความวุ่นวายวุ่นแซ่ดอะไรต่างๆในที่ทำงานนะคะหลายเรื่องมักจะมาแบบพร้อมๆกันจนบางทีคุณตั้งรับไม่ถูกนะคะคนรอบๆตัวคุณนะก็เต็มไปด้วยคนที่ก็มีแต่คนที่มีแต่อีโก้นะคะคุยกันจบไม่ลงสักเรื่องนะคะ การงานประมาณนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของการเรียนนะคะน้องๆนะการเรียนเดือนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Passion Witch นะคะหรือว่า The Hangman นะคะ Nine of Wands นะคะแล้วก็ Five Wands ขึ้นมาอีกแล้วนะคะต่อเนื่องจากเมื่อกี้นี้เลยไพ่ห้าไม้เท้านะคะเรื่องของการเรียนนะคะการเรียนเดือนนี้ดูเหมือนยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่นักนะคะพยายามตีลังกาเรียนแล้วพยายามตั้งใจแล้วพยายามแบบโอ้ใช้ทุกวิถีทางในการแบบทำความเข้าใจแล้วแต่มันก็ยังไม่เข้าใจสักทีแถมบางทีเนี่ยเดือนนี้นะคะยิ่งโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนระวังมีเรื่องทะเลาะด้วยทะเลาะกับเพื่อนนะคะเพื่อนร่วมกลุ่มเพื่อนร่วมชั้นหรือว่าบางทีทะเลาะกับครูบาอาจารย์ทะเลาะกับพ่อแม่ก็ได้เช่นกันนะคะเดือนนี้การเรียนจะทำให้คุณมีความเครียดค่อนข้างมากแล้วก็ไม่ค่อยอยากพูดคุยนะคะเรื่องนี้กับใครเลยอยากเก็บตัวเงียบๆของคุณเนี่ยอยู่คนเดียวแต่ก็ไม่วายนะมีคนอื่นนะเข้ามาวุ่นวายวอแวให้คุณรู้สึกแบบเสียอารมณ์มากขึ้นไปได้อีกนะคะ พลังงานเรื่องการเรียนนะคะเป็นประมาณนี้ทีนี้ขอดูเรื่องการเงินต่อเลยนะคะการเงินคุณจะเป็นยังไงบ้างนะชาวกุม การเงินนะคะ The Moon นะโอ้แล้วก็ The World นะคะแล้วก็ King of Swords นะคะการเงินนะคะช่วงต้นเดือนเนี่ยให้ระวังเอาไว้หน่อยนะคะระวังเรื่องเงินหายระวังถูกโกงระวังถูกแทงข้างหลังระวังถูกแย่งลูกค้านะคะหรือว่าข้อมูลต่างๆด้านการเงินของคุณรั่วไหลนะคะระวังพวกมิจฉาชีพเอาไว้ด้วยนะโดยเฉพาะตั้งแต่1ถึง10นะคะพฤศจิกายนนะ พอหลังวันที่11เป็นต้นไปแล้ว11ถึง20เนี่ยนะคะคุณน่าจะมีการเงินที่สัมพันธ์กับต่างประเทศต่างชาติหรือทางไกลนะคะเช่นอาจจะมีการออเดอร์ของนะคะหรือว่ามีการ F ของอะไรจากต่างประเทศไหมหรือว่าบางคนก็ มีรายได้จากต่างประเทศเข้ามาก็ได้นะคะในขณะที่บางส่วนก็อาจจะมีการจองทริปจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมนะคะสำหรับการท่องเที่ยวหรือว่าไปต่างประเทศนะคะ ช่วงปลายปลายเดือนนะคะ King of Swords นะคะ เรื่องการเงินจะทำให้คุณรู้สึกซีเรียสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสถูกจับตาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการเงินส่วนตัวนะคะ หรือว่าบางคนโดนตรวจสอบนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของบริษัทของกิจการก็ให้ระวังโดน audit เข้า หรือว่าบางทีโดนตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของ ภาษีเรื่องของบัญชีอะไรพวกนี้นะคะ ช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยคุณจะค่อนข้างซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองตัวเลขนะคะ การเงินประมาณนี้ทีนี้ขอดูเรื่องของ สุขภาพหน่อยนะคะ ชาวราศีกุมสุขภาพเดือนนี้มีอะไรต้องระวังไหม สุขภาพคุณนะคะไพ่เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ The Star นะคะ ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเครื่องดื่มต่างๆ ที่มันมีแคลอรี่สูงไขมันสูงนะคะอ้วนง่ายอะไรง่ายนะ เดือนนี้ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคือไพ่น้องอ้วนนะคะ The Star น่าจะแข็งแรงดีไม่มีอะไรมีเรื่องของน้ำหนักตัวที่อาจจะเพิ่มขึ้นได้ง่ายนะคะenjoy eating มากไปนี่แหละนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะ ความรักเดี๋ยวจะดูให้ทีละ status นะคะ มาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดนะคะ ชาวกุมเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ความรักคุณนะคะ ตัวคุณ Good Luck Charm นะคะ หรือว่า Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ The Magician นะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ เดือนนี้คุณจะมีคนโสดเข้ามานะคะ แถมเขาหน้าตาดีฐานะดี อะไรๆต่างๆ ก็ดี แถมโสดจริง ๆ แบบจริง ๆ ด้วย โสดมานานแบบไม่ใช่คนที่แบบว่า โอ้โห คุยอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วแบบจีบคุณมั่วซั่วๆไม่ใช่นะ คือเป็นคนที่ครองตัวโสดมานานเลย แล้วเขาเดือนนี้เขาชอบคุณนะคะ มีโอกาสได้ของขวัญของฝากเนาะ ของแทนใจนะคะ ของที่เขาแบบซื้อมาจีบคุณนั่นแหละ มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์เริ่มคุยกับใครจริงจังด้วยนะคะ ชาวราศีกุมในเดือนนี้แหมเรื่องความรักนี่ดีเลยเชียร์เรื่องการเงินเรื่องการงานนี่ปวดหัวเชียร์นะคะ <laughs> แล้วก็สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่ล่ะ เดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ Seven of Cups นะคะ แล้วก็ The Tower นะ แล้วก็ King of Cups นะคะ น่าจะมีคนคุยหลายคนไหมหนึ่งหรืออีกอย่างนึงคุณอาจจะคุยคนเดียวนี่แหละเพียงแต่ว่าคุณยังไม่ได้รู้จักคนคุยของคุณคนนี้ดีสักเท่าไหร่เลยนะคะไพ่เจ็ดถ้วยมันเหมือนไพ่ของการมีอะไรพรางตานะคะไพ่ของการแบบมองโลกผ่านแบบแว่นสีชมพูอะนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้งทีนี้สถานการณ์เดือนนี้อาจจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ คุณอาจจะไปเจอว่าเขาไม่ได้ใจดีกับคุณคนเดียวอ่ะเขาก็ใจดีกับคนอื่นไปทั่วนะคะทีนี้ Tower เกิดขึ้นแบบนี้อยู่ๆคุณอาจจะรู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจหรือรู้สึกตัวเองแบบไม่มีค่าอะไรสักอย่างกระทันหันขึ้นมาเลยแล้วก็ปรากฏว่าเลิกกันแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันได้นะคะเดือนนี้นะ สถานการณ์การพูดจาการพูดคุยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะสำหรับชาวกุมในเดือนนี้นะคะ ทีนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะไปจับโป๊ะได้นะคะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว King Cup เนี่ยมันมีโอกาสว่าเขาอาจจะแต่งงานมีครอบครัวหรือว่ามีแฟนเป็นใครบางคนที่ชัดเจนอยู่แล้วก็ได้นะคะแล้วเรื่องมันมาโป๊ะแตกในเดือนพฤศจิกาเนี้ยนะคะ หายใจลึกๆหายใจลึกๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ Eight of Wands นะคะ Hierophant นะแล้วก็ Knight of Swords นะคะแฟนคุณอารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่เลยอะเดือนนี้นะคะมีเรื่องปุ๊บปั๊บฉุกละหุกนู่นนั่นนี่โน่นเข้ามานะคะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยวุ่นวายอะคุณค่อนข้างวุ่นวายกับเขานะคะมันก็เลยอาจจะมีชนวนบางเรื่องให้แบบขัดใจกันหรือทะเลาะกันได้นะคะแต่ที่สุดแล้วคุณทั้งคู่จะมีคนมาช่วยไกล่เกลี่ยนะช่วยไกล่เกลี่ยนะคะช่วยทำให้ความสัมพันธ์มันยังดำเนินไปต่อได้มองว่าเป็นคนที่คุณทั้งคู่ต่างก็เกรงใจหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เหมือนคุณจะมีเรื่องทะเลาะกันแล้วท้าเลิกกันนะแล้วเขาก็แบบไม่ง้อคุณด้วยคุณก็แบบพร้อมจะแบบเก็บกระเป๋าเดินทางทันทีแต่สุดท้ายอ่ะคุณจะมีใครบางคนอ่ะมาดึงคุณทั้งคู่เอาไว้ให้คบกันต่อหรืออยู่ด้วยกันต่อไปได้นะคะ สถานการณ์ความรักโดยรวมประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้แหละนะชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมากพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย